ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกแปดหยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Kantang ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกแปดเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสี่ จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางตรังปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขออภัยครับขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลา ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดหกต้นทางนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถด่วนขบวนที่แปดหกเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายาบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
มอเตอร์ไซค์ลงด้วยฮะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลง ทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ยะลาปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดที่บริเวณชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาชานเมืองขบวนที่สามห้าสอง หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ราชบุรีปลายทางสถานี ธนบุรีครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองประดุกคลองบางตาลพงมะเดื่อนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสี่ จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางตรังปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ เมื่อออกจากสถานีวัดโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
อ้าวแบงค์ มาไงนี่ ได้ไหม พาไปสวนมะลิ ไปป่ะพี่แบงค์ พาไปเที่ยวสวนมะลิ
<laughs>
อ๋อ
要对没？
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสอง หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Su-ngai Kolok ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม ศาลายาบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ